สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ อ่ะ มา วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อเช้าผมมาสาย ถ่ายคอนเทนต์ไม่ทันไม่ทัน ผมขึ้นไปประมูลเนี่ยครับ พอขึ้นไปประมูลเสร็จปุ๊บ ผมได้สองคันนี้ครับอ่ะมาดูล็อกกี้นะมาดูล็อกกี้รถรถแขวนตู้ขยะนะฮะรถล็อกกี้รถแขวนตู้ขยะนี่เห็นไหมน้องสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับ วันนี้มากับเจ้าอ้วน น้องได้รถกี่คัน ได้กี่คันวันนี้
น้องจะเอาทั้งสองคันเลย
สองคันเลยโอ้
น้องจะเอาสองคันนี้เลย
อ๋อสองคันนี้ เอาสองคันนี้ก่อนลูก อ่ะ เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวพ่อพาถ่ายคอนเทนต์เดี๋ยว ไปรอพ่อรถคันนู้นไปแป๊บเดียว เดี๋ยวพ่อดูคอนเทนต์แป๊บเดียวนะครับ อ่ะ มาครับเจ้าอ้วนไปแล้ว ถือรถแบบมีที่ตักให้หนูหน่อย <laughs> อ่ะ มาดูครับ คันนี้ครับ นี่ ตู้แขวนขยะก็ยังอยู่นะ มาดูครับ ผมไม่รู้อะไรเป็นยังไง แต่จะถ่ายคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดูก่อนนะฮะตัวปั่นเหรอ มันมีตัวปั่นด้วยเหรอ ตัวปั่นอะไรก็อยู่นะ เหมือนรถดัมเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่า ภายในหัว แบบนี้ครับ อ่ะ ไม่เป็นไรคันนี้ เป็นล็อกกี้นะครับโกชซีอะไรเนี่ย เอฟ ที อาร์ ครับ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นเห็น เอฟ ที อาร์ ไหมอ่า เครื่องตัวนี้ก็น่าจะเป็น หก บี ดี ปั๊มลมนะครับ ถ้าไม่ หก บี ดี ก็ หก บี จี ปั๊มลมครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอยู่ร้านอีกครั้งหนึ่ง เกียร์ล็อกกี้ ห้า เกียร์นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ อ่ะ ตุ๊กตาแขวนยังอยู่ ชัสซีฝั่งนี้ ชัสซีสวยอะนะ ชัสซีสวยนะ ฝั่งนี้นะครับ อ่า ดูเสื้อเพาเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคลายแม็ก คลายแม็กที่ผมสู้วันนี้ สู้เพราะคันนี้ แต่คันนี้เป็นคันที่ผมชอบเหมือนกันก็เลยเอาติดมือกลับบ้านนะฮะ ชัสซีหลังครับ สวย โอ้ยตกใหญ่ทั้งเส้นนะครับ สวยนะ อ่า หัวนะครับไปดูหัวครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินยากหน่อยนะ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะปึ๊บหมุนก่อนอ่าล็อกกี้ครับ เดี๋ยวให้น้องชายมายกกลับนะครับ อ่ะดูคันนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลายแม็ก คลายแม็กของวันนี้นะครับ ที่ผมตั้งใจมาสู้ตั้งใจมากินเลย เขาเรียกว่ากินงาน <laughs> อ่ะไปดูคลายแม็กกันครับผมครับ มาดูครับมาดู มาดูผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูคันนี้ครับ ตู้ทำมาใหม่ ตู้ทำมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสองแสนนะครับ ตู้อะมาดูครับมาดูมาดู ดูครับ ตู้ทำมาไม่น่าต่ำกว่าสองแสนจะพาดูข้างหลังก่อนครับไปดูข้างหน้าเนาะ ดูบันไดครับ ดูบันได แล้วดูภายในครับ เบาะสวยพัดลมข้างบน เอี่ยมกริบผมบอกเลยนะฮะเบาะยังกริบอยู่เลย นี่ดูครับ <laughs> อ้วนหนูเจอต้นไม้พิเศษ ขยะแบบนี้เดี๋ยวไปทำความสะอาดล้างปัดกวาด ตู้กระจกตรงนี้เป็นเปิดโล่งเข้าไปหัวหลังได้นะครับ ตู้ข้างบนโอ้ยโคตรสวยสวยมากคันนี้นะครับ ดูครับ เอาดูคันนี้ครับน้องอ้วน อ่า ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันร้อน
เมื่อเก่งหนูเจอต้นไม้พิเศษ
ต้นไม้วิเศษอะไรลูก อ่ะดูประตูครับ
ได้ด้วยนะพ่อ
นี่คือประตูนะครับ
พ่อลองไปจับมันดิ
นี่ประตูปิด
พ่อลองจับมันดิ
อ่าสวยจัดดูดิ
พ่อ
ดูความสวยพอถ่ายคอนพอถ่ายคอนเทนต์อยู่พอทำงานครับ อ้วนเลยสงสัยจริงๆเลย อ่ะมาดู เสื้อเพา ทุกรุ่นครับเอพีโน่ชัดซี แหลมสวยสุดสวยจัด นะฮะ ด้านข้าง ปัดหน่อยทำสีจบ แล้วมาดูเครื่องครับ
แม่ขึ้นรถ
เจ โอ ห้า ซี ครับ เจ โอ ห้า ซี
พ่อเก่งเราเจอกันเลย
ครับ อ่าเจอกันพ่อทำคอนเทนต์อยู่อ้วน
หนูเจอต้นไม้พิเศษนี่นี่
โอ้ต้นไม้วิเศษมันหก
<laughs> เอามาดูโค้ดชัดซีครับ เอฟ บี สี่ เจ เห็นไหมครับ เอฟ บี สี่ เจ อี เค เอ นะครับนี่ดูนะฮะ ชัดซีฝั่งนี้สวยแล้วกองเครื่อง หัว
ยิงต้อง
พื้นหัวครับ สุดๆจัดจัด
พ่อขึ้นรถ
สวยจัดแห้งกริบ อ่ะ
ติ้ง
เราถอย
ตัง
ดูดิ โอ้สวยจัดเลย
เลย
สวยไหมลูก สวยเจ้าอ้วนบอกสวยครับ
อืม
สมองเงินนะตัวนี้นะ อ่ะดูครับ เอ บี สี่ เจ
เนี่ยเนี่ย
วิ่งได้แสน
ฮะ
วิ่งได้แสน
มีคนบอกว่าวิ่งได้แสนกิโล มีคนเล่าผมฟังว่าวิ่งได้แสนกิโลครับ มีคนเล่าให้ฟังนะเอามาดูทัสซีฝั่งนี้ครับ
พ่อพ่อ
ดูทัสซีฝั่งนี้นะฮะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะพอดีลูก อ่าเจ้าอ้วนร้องเรียกผมผมก็เลยโทรศัพท์ไม่รู้จะสายไปทางไหนมั่ง
พ่อ
<laughs> อ่ะดูความแห้งครับ
เก่ง
ดูความแห้งดูความเนียนนะครับ
พ่อ
เทศบาลเมืองสุรินทร์ยังอยู่นะครับตัวนี้
พ่อ นั่นน่ะต้นไม้พิเศษ
ตั้งแต่ประมูลโดยสารมาได้มีคันนี้แหละสวยสุด
ตั้งแต่ประมูลรถโดยสารมาได้คันนี้สวยที่สุดเลยนะฮะ
รุ่นใหม่ด้วย
รุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาหัวลงนะครับ ดูหัวพื้นฝั่งนี้ครับ ไม่มีผุเลยนะครับ ไม่มีผุเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวลง กองความร้อนก็ยังแจ๋วแจ๋ว เครื่องเขาบอกวิ่งได้แสนโลก็เป็นไปได้ครับ ยังไม่มีเยิ้มมีอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวผมจะมาให้ช่างทอนไล่ไล่รายละเอียดแล้วขับกลับนะคันนี้นะ จะมาไล่รายละเอียดแล้วจะขับกลับนะฮะ ให้ช่างทอนขับกลับ เดี๋ยวจะเอาหัวลง แล้วจะพาดูเอ่อหัวแต่ผมไม่มีกุญแจเขาล็อกกุญแจเจ้าหน้าที่เขาล็อกกุญแจละ พอผมประมูลได้ผมก็ออกมาถ่ายคอนเทนต์เลยนะฮะ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อนนะครับ ดูเอาหัวลง ดูฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนู้น อ่ะดูความสวยครับ สวยจัด สวยจริงครับ อ่า แล้วก็หลังคาตัวนี้เป็นหลังคาเปิดหัว เวลาเราจะดั้มหัวเนาะ เดี๋ยวผมเอาหัวลงก่อนนะฮะเอามาดูอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะมาดู พอเอาหัวลงแล้ว สวยจัด <laughs> เอ บี ซี เจ ยางครับ ครบเสร็จสับ สวย แต่ว่าเปิดไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมไปถามพี่เจ้าหน้าที่ก่อน ว่ากุญแจอยู่นี่ไหม แต่คงไม่อยู่นี่แหละนะฮะ เดี๋ยวมาขับกลับกัน ความสวยดูตรงไหนอีกเนาะนี่ อ่ะ ดูชายครับ ดูชายดูขอบ โอ้ย บางจิ๊บ ดูชายน้ำครับ เอาไปแบบช้าๆนะ ขัดสีออกทำสีหน่อย จบเลยนะฮะ ดูชายครับ ไปช้าๆครับ ไม่รีบ ล้างทำความสะอาดหน่อย สวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันที่ร้าน ภายใน ลุก เออ ภายในสวยๆ สวย หัวกอง เป่ากองหน่อย ก็มีขัดสีชวีวันช่วงนี้นะฮะ อ่ะ พื้นหลังคา เป็นกระจกเลื่อน เป็นบานเลื่อนกระจกนะครับ บานเลื่อนกระจก แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบเปิด เวลาเราจะดั้มหัวเนาะ มาดู เวลาเราจะดั้มหัวก็จะเป็นแบบเปิดหัวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขับกลับกัน น่าจะพรุ่งนี้ก็จะพาช่างทอนมาขับกลับเนี่ย น่าจะประมาณพรุ่งนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งว่าจะขับกลับบ้านเป็นยังไงนะครับ อ่า โอเค คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ก็คือปิดการซื้อ <laughs> พอประมูลได้ก็เลยมาถ่ายคอนเทนต์นะครับ เป็นคอนเทนต์ปิดการซื้อนะ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์ย้ายกลับบ้าน แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเปิดราคาขายที่บ้านนะครับ พรุ่งนี้นะ อ่ะโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้ เด็ดแน่นอน <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ครับ